สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูเส้นเนาะค่ะพี่น้องก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกใบตำลึงเนาะค่ะพี่น้องง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเลยค่ะ อันนี้คือหนูกำลังตุ๋นไก่ค่ะต้มน้ำซุปค่ะพี่น้องเพราะว่าปกติน่ะหนูจะใส่โครงไก่เนาะค่ะใส่โครงไก่ใส่หยังลงไปแต่ว่างวดนี้บ่มีโครงไก่ค่ะพี่น้องหนูก็เลยได้เอาไก่เลยค่ะ ที่เราสามารถฉีกนี่ค่ะฉีกเป็นไก่ฉีกใบตำลึงนี่ค่ะสามสี่ขาเลยค่ะพี่น้องต้มเป็นน้ำซุปเป็นน้ำค่ะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้านะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ พี่น้องก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยช้อนฟองออกค่ะ พี่น้อง อันนี้คือหนูเฮ็ดพอดีเนาะค่ะสมมติเฮ็ดน้ำซุปมากเกินไปหรือว่าหน่อยเกินไปกำลังหวานแซ่บค่ะ ส่วนน้ำก๋วยเตี๋ยวหนูก็ง่ายๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ของฝาไทยสีฟ้าอันนี้คือบริโฆษณานะคะ พี่น้องแต่ว่ากินจะสีค่ะ ที่จริงอะข้าวบ่ต้องมี น้ำไก่หรือว่าโครงไก่อีหยังก็ได้ค่ะ พี่น้องเข้าใส่แต่หัวไชเท้าแล้วก็ผงปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปแซ่บเลยค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายนะคะ พี่น้องเพราะว่า เอ่อส่วนมากก็แค่ต้มน้ำซุปนะคะ คือเด็ดเลยก็คือต้มน้ำซุปแล้วก็ลวกเส้นลวกหยังอันนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะต้มน้ำซุปก็สิอธิบายให้ฟังคร่าวๆค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันง่ายพี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นทุกผู้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ พี่น้องแล้วก็ น้ำซุปของหนูนี่นะคะ พี่น้องนอกจากสิใส่ผงปรุงรสน้ำก๋วยเตี๋ยวนะเนาะค่ะพี่น้องก็สิใส่น้ำตาลกรวดลงไปค่ะให้มีหวานๆนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ พี่น้องแซ่บแล้วก็เฮาใส่หัวไชเท้าลงไป นี่ค่ะหัวไชเท้าสับชิ้นใหญ่ๆโคโลเคเลเลยค่ะ พี่น้องเอามากินได้กับเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เวลาเฮากินเนาะค่ะนี่ค่ะมันจะเพิ่มความหวานเข้าไปอีกค่ะ พี่น้องแล้วก็เฮาคอยช้อนฟองนะคะช้อนไขมันนี่ค่ะ พี่น้องเพราะว่า เอ่อผาบางคนเพิ่นบ่มักมันเนาะค่ะก็ช้อนออกนี่ค่ะ ช้อนฟองออกแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเคล็ดลับในการต้มไก่นะคะ พี่น้องหนูก็จะใส่ไปตอนน้ำที่บ่ทันได้ เดือดแห้งค่ะกำลังเป็นฟองอากาศค้างหม้อค่ะ พี่น้องใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่า มันจะเฮ็ดให้ไก่บ่กระด้างเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไก่นี่ก็ต้องหายแข็งแล้วเนาะค่ะถ้าเฮาใส่แบบน้ำเดือดปุ๊บๆๆใส่ลงไปนะมันสึความหอมมันสิรัดเนื้อไก่ค่ะ พี่น้องสิเฮ็ดให้ไก่กระด้างนะคะนี่ค่ะก็คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะ พี่น้องแล้วก็ ก็สิมีถั่วลิสงขัวนะคะสำหรับหนูกินจังซี่นะคะ แล้วก็ กระเทียม เจียวแล้วเสร็จสรรพค่ะ พี่น้อง บ่มีหยังยุ่งยากค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาโลนึงค่ะไก่ขานึงก็กินได้ค่ะ พี่น้อง คิดว่าก็สิ ถึง ก็ดีกว่าไปซื้อเพิ่นอยู่ค่ะ พี่น้องก็บ่บ่ได้ว่าแต่ว่าถ้าเอาความสะดวกสบายก็ซื้อกินก็ได้นะคะ พี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาไปไสมาไสยากลำบากค่ะ อยู่ในห้องในหับฝนฟ้าตกหรือว่าอิหยังสิซื้อก๋วยเตี๋ยวโลนึงก็สามสิบบาทสามสิบกว่าบาทเนาะค่ะเอามาต้มใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวกินนุนุกินจังซั่นนะคะ พี่น้องบ่ได้ยุ่งยาก เอามาต้มบ่มีไก่บ่มีหมูบ่มีหยังก็สร้างต้มเส้นใส่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำส้มชูรสน้ำปลา พริกป่นลงไปก็กินค่ะ พี่น้องนี่ค่ะคือความชอบนะคะ ความมักส่วนตัวคือมักเมนูเส้นหลายๆค่ะ พี่น้องก็สิเคยเห็นนะคะว่าเวลาหนูเฮ็ดคลิปกินนะ หนูสิบ่ค่อยเฮ็ดคลิปกินแบบว่าตำกุ้งสดตำแซลมอนหรือว่าอีหยังอื่นๆค่ะสมมาสตำมาม่าตำข้าวปุ้นตำข้าวอีหยังไปสิ กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปเพราะเป็นคนมักกินเส้นมักกินเมนูเส้นค่ะ แล้วเมนูอื่นหนูก็กินนำบ่ค่อยได้ <laughs> บางเทื่อก็อยากกินลาบกินก้อยอยู่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คอยสอนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องแล้วก็ไก่นี่ค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาค่ะมักไก่แบบแห้งเลยหรือว่าไก่แบบว่าเอ่อ พ่อ ช่ำๆน้ำแต่ก็ให้สุกเลยพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาจะเคี่ยวจนแห้งเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะอย่างอื่นก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องก็สามารถหาเบิ่งตอนที่ หนูลวกเสร็จแล้วเรียบร้อยสำเร็จรูปแล้วค่ะว่าเป็นจังไดก๋วยเตี๋ยวไก่ของหนูค่ะพี่น้องก็สิมีใบตำลึงบ่ทันได้เด็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใบตำลึงปลาแล้วเก็บมาให้ บ่ทันได้เด็ดล้างอีหยังอยู่ค่ะพี่น้องก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ดอกค่ะแต่ว่าม่วนนี้พี่น้องก็สิ เฮ็ดเป็นอยู่เนาะค่ะก็คือเห็นคือหูอยู่ก็เลยสิบอกอธิบายแต่น้ำซุปแค่นั้นล่ะค่ะ น้ำซุปนี่อย่าเปิดไฟแห้งนะคะพี่น้องพอตอนต้มใหม่ๆนะให้ช้อนฟองออกค่ะน้ำซุปก็สิใสจังซี่ค่ะพี่น้องใสหนาสดหนาแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มไก่จังซี่นี่เฮาเอามาเฮ็ดข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดข้าวมันเนาะค่ะเอาข้าวสวยนี่แหละค่ะสับไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเฮ็ดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใส่ขิงใส่กระเทียมกินลงไปแซ่บคือกันค่ะเอาน้ำนี่เป็นน้ำซุปนะคะ ข้าวมันนี่บ่จำเป็นเลยค่ะพี่น้องข้าวสวยเท่านี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูต้มน้ำซุปไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่หนูเฮ็ดแล้วเรียบร้อยสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกหนูสิเป็นจังไดค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่สไตล์บ้านๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้คือน้ำซุปที่หนูต้มให้เบิ่งนะคะพี่น้องตอนที่เคี่ยวนะคะนี่ค่ะออกมาคือน้ำข้าวมันไก่เลยค่ะพี่น้องสุดยอดความหวานของหัวไชเท้าค่ะพี่น้องแล้วก็ไก่ที่เราเอามาต้มบัวก็เครื่องเทศที่เราใส่ก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปค่ะหอมหวนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เราสิกินเป็นแห้งก็ได้น้ำก็ได้นะคะพี่น้องวันนี้หนูจัดแบบแห้งให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะแบบแห้งก็จะมีไก่สับนะคะพี่น้องสับเป็นชิ้นๆไว้ก็จะมีพริกถั่วลิสงแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะอันนี้คือยอดตำลึงค่ะพี่น้องน้ำตาลบักนาวบีบค่ะพี่น้องนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกใบตำลึงนะคะพี่น้องเส้นเล็กแห้งค่ะผู้ใดมักน้ำก็ใส่น้ำเข้าไปใส่ต้มยำไปเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆเนาะค่ะนี่ค่ะเฮ็ดง่ายๆบ้านๆสไตล์โนค่ะพี่น้องเราสามารถเฮ็ดกินได้อยู่บ้านอยู่ซองค่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาโลนึงก็ไก่น่องนึงกินได้เลยค่ะพี่น้องบ่ยุ่งยากเนาะค่ะ นี่ละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เขามาเว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้องมื้อนี้ส่งฝ่าวเลยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแขกมาก็เลยสิฝ่าวอัดฝ่าวหยังให้มันแล้วค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพวกลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวพวกหยังสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นง่ายๆเนาะค่ะให้เบิ่งแต่น้ำซุปที่อธิบายไปในตอนต้นคลิปนะคะพี่น้องก็เฮ็ดตามนั้นเลยค่ะแซ่บนะคะพี่น้อง เอาละจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งไก่ฉีกด้วยกันค่ะ